ไปรับซ้าย
ท็อปโซลาตัวหนึ่งอ่ะ
มองไม่เห็นหรอวะ
ให้แล้วนะพี่บอย
อืม ไหนมา
ฮาบอฮาบอพี่
What the fuck
ได้สองหัวเลย
ใช่
ว้าว
เฮ้ย
ลุงได้ดูดาวหน่อย เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดอย่าพึ่งผมขอท็อปเลสผมขอได้ปะ ผมขอได้ปะ ได้ปะ ได้ปะได้ปะ โอเคโอเคโอเคงั้นรอเลย
ไปงั้นไป หาให้เล่นโดได้ก็ให้ผมอยู่ไหนผมรอให้อยู่ไหน
Easy roll back อ๋อ ล็อบบี้สองตัว อุ้ย
สวยอู้
ด้านบนด้านบน
แท้อโบพี่จะแท้อโบ
ชิวชิวชิวได้ฟรีได้ฟรี จานน็อบรอ
ผมไม่
มันอยู่ข้างผมไหมแหละ
เดินไปแล้วเดินไปแล้วสีเอาตัวสีเลนฟอสไปเลย กระเป๋ามันลากไปอยู่ ได้ยินแบบมาแล้วเว้ยไปมากเพื่อน
เลโก้
สวยเลยทุกท่าน ไปครับวิ่งไปครับ หมุนตัวหนึ่งทีสองที สามทีสี่ที
ไปดิ
โอ้ โอ้
Hack the drone, one shot.
ห้องอะไรอ่ะ
แล้วปั่นคนนะครับรับใหม่ได้ดิ คอนเทนต์นะชอบ กัดมันต้องรอมันวิ่งมาแป๊บหนึ่งไม่ใช่เหรอ มันต้องรอมันวิ่งมาแป๊บหนึ่งนะ จริงใช่ ถ้าได้ยินเสียงวิ่งอ่ะคือ นั่นแหละ เดี๋ยวผมเอามันตัวออกตัวนึงอีก10 วินาที มันเหลือ4คนนับเลย5 4 3 2 1ไม่ได้โม้ คนเราจะโม้ไปทำไมวะ
บันไดแอตโตมีอันนี้นะครับ มีเมโลซี่ top red ตัวหนึ่งครับ top red ตัวหนึ่งลิเชียอยู่ top red
คลี่อยู่ชิดประตูตรงปิงอ่ะ มูอินเจอร์
คลีอยู่คอนเน็กห้องกวาง
ว้าว
ห้องกวาง ห้องกวาง
ว้าว
เล่นกันสองคนก็ได้นะ
เกิน
มี
ว้าว
ชื่อว่า
How I get that I don't know. You're so lucky. อยากจ่อวะ
ก็ได้
รอขนาด
ผมยิงในฝั่ง โอ้ยข้างบนตัวนึง ที่ออฟฟิศนะ
โอ้ยเยี่ยมมันโอ้มันโยนซีโฟสวนเลย
ก็ซี่
นั่นจอดตัวหนึ่งไว้
ล่าสุดมันยิงผมห้องน้ำตรงออฟฟิศอะ
แป๊บอยู่กูตอนนั้น
ห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็กล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ตัวนึงล็อกเกอร์ตัวนึงไว้ล็อกเกอร์ ว่าไม่อะล็อกเกอร์ สวย แตก
โอ้ย
มาดิ
ตายซะ
กระจกซ้ายขวาด้วยวะ
ใช่ แดงล่างบน
มันอยู่ข้างบนข้าง
โอเค
ที่ขึ้นไปข้างบนแล้ว
ตายแล้วหนึ่ง แป๊บนึงผมไม่เหลือเน็ตแล้ววะอุ้ยเน็ตใครอ่ะอุ้ย
มาซี่อยู่ข้างบนติ๊กสอง
แป๊บนึงจ้า
AV อยู่ห้อง AV เอสโตน่าจะอยู่ข้างในนะ
ไอ้บอลตาย What the fuck <laughs> สุดท้ายเราก็หากันจนเจอบีจิว
เกมเริ่มแล้วล่ะ ตึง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  ตึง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 
อะไรวะ 3 2 1
อะไรนะ
ปิดเลยเหรอ
ใช่
โอ้ my day โอ้
ประมาณขาดแล้วนะ
แต่ตีออกรู้เจาะมาระวังนะ
นี่ไม่ค่อยดีเลย ไม่ได้ like this like this วันครับวันครับคำ this คำ
ครับผม
เห็นปะเห็นที่ผมแปะมือไหมปะ
เห็น
ปะ รู้ว่าทำไม
แล้ว
ลองชอบรอหลังเจ็บเพิ่ม
โอ้ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วท่านผ่านอย่างนี้เอาเลยเอาเลย
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't so let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't